สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับผมนะครับนนทวัฒน์ชัยวังนะครับผมวันนี้จะพามาตลอนชิมสตรีทฟู้ดนะครับถ้าหากว่าพูดถึงสตรีทฟู้ดนะครับประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะครับผมเพราะว่าถูกจัดอันดับแล้วว่าเป็นประเทศที่มีอาหารสตรีทฟู้ดดีที่สุดติดลำดับโลกเลยนะครับแต่วันนี้พิเศษมากกว่านั้นก็คือจะพามาชิมตรงพื้นที่การชุมนุมแถวราชประสงค์นะครับผมวันนี้จะพาไปชิมว่าเขามีอะไรพ่อค้าแม่ขายขนอะไรกันมาขายมากมายหลากหลายเลยแล้วจะขายดีมากน้อยแค่ไหนตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ร้านพี่ต้อมนะครับซึ่งขายเกี๊ยวทอดนะครับมีมากมายหลากหลายเลยค่ะคุณผู้ชมดูนะคะเกี๊ยวของเขาน่ากินมากน่ากินมากพี่ท่านนี้นะคะพี่ต้อมนะคะเขาเดินทางมาจากราชดำเนินค่ะบ้านเขาอยู่ราชดำเนินแต่ว่าเขามาขายเขาจะแบบมีรถเข็นอยู่นะคะก็คือจะเข็นมาขายที่มีการชุมนุมทุกที่นะคะรู้ไหมคะคุณผู้ชมเขาบอกว่ารายได้ของเขาเนี่ยถึงวันละ10,000เลยนะคะคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านขนมจีบนะครับอุ้ยน่ากินมากเลยมีทั้งสีแดงสีเหลืองสีสารพัดสีนะครับผมก็ขนมจีบก็เป็นอาหารทานง่ายอย่างหนึ่งนะครับเวลามาในพื้นที่ชุมนุมหรือที่คนเยอะๆนะครับก็กินง่ายพกพาสะดวกนะครับผมวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพ่อค้าสุดหล่อขายขนมจีบของเรานะครับสวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ร้อยเอ็ดครับผม
อ๋อเขาอยู่ร้อยเอ็ดนะคะ
ครับ <laughs>
ค่ะแล้วมาขายแบบขายกี่วันแล้วคะเนี่ย
ก็ไปทุกงานนะครับผม
ไปทุกงานที่มีม็อบมีชุมนุมใช่ไหมครับ
ครับผมมีม็อบเลยครับ
ครับผมแล้วขายดีไหมครับผม
ก็ขายดีครับผม ก็วันหนึ่งก็5-6,000
ครับ
บาทครับ
โอ้วัน5-6,000 บาทปกติทำงานอะไรครับเนี่ย
ก็ขายอยู่แถวๆสีลมนี่ครับ
ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่หน้าร้านหมูปิ้งเยาวราชนะคะชื่อหมูปิ้งหมูจ๋าเยาวราชนะคะหมูปิ้งเปรียบเสมือนอาหารไทยประจำชาติเลยก็ว่าได้นะคะทุกคนตื่นเช้ามาก็ต้องกินหมูปิ้งค่ะวันนี้คุณลุงเขาพาหมูปิ้งกับรถตุเลงตุเลงตุเลงรถคู่ใจมาที่แยกราชประสงค์แห่งนี้นะคะเพื่อที่จะมาขายให้กับ เหล่าน้องๆที่จะเข้ามาชุมนุมกันนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมชิมหมูปิ้งก่อนนะคะไม่รู้ว่าอะไรยังไง ว้ายแต่แล้วร้อนค่ะคุณผู้ชมร้อนมากเลยค่ะ เลิศ คือดีมากคุณผู้ชมหมูปิ้งของเขาเนี่ย นุ่มมากแล้วก็ เขาหมักดีมากเลยค่ะ หมักดีจริงๆค่ะคุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับลุงชื่ออะไรครับ
ดีจ้า ฉันชื่อหมูจ้า
ครับแล้วขายหมูปิ้งมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปีเนี้ยปีที่37
อ๋อแล้วยังไงครับตอนนี้ก็คือแบบขายที่ไหนบ้างครับ
มีขายอยู่เยาวราชกับตลาดมืดของถมอะนะ
ครับแล้วมาชุมนุมพื้นที่ชุมนุมเนี้ยมาขายกี่ที่แล้วครับเนี่ย
ที่นี่ขายดี
ปีนี้ขายดีเหรอครับ
ที่นี่ขายดี
ครับ วันนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมาชิมสตรีทฟู้ดบริเวณการชุมนุมนะครับผมม็อบไม่ได้มีแต่เรื่องเครียดๆอย่างเดียวนะครับของกินก็เพียบเช่นเดียวกันนะครับผมโอ้ยอิ่มอร่อยมากเลยครับคุณผู้ชมผมอิ่มจนอิ่มหมีพรีมันจนแบบว่าเอาพุงกลับบ้านไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนครับผมครั้งหน้าผมจะพาไปชิมอะไรหรือไปทำที่ไหนยังไงก็ติดตามชมนะครับ